ฮะ เอา เอา สนับสนุนโดยซิมปันสุข สร้างงาน สร้างเงิน สร้างอาชีพให้กับคนไทย สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป
โอเคไอ้นี่ก็ตามมาเนี่ยนะจะตามมา
อ่ะครับกลับไปกลับไปรู้แค่นี้พอรู้
เราต้องสลัดเขาออก
ล้วนแค่นี้พอล้วนแค่นี้พอ
ลุงไม่ต้องพูดแล้วลุงไม่ต้องพูดแล้วเราต้องสลัดหนีได้ผมหนี
ตรง
มันไอ้นี่
เอา
เอ้ยตามเก่งจังวะ
<laughs> เขาก็ตามเสียงไงเราพูดนะ
มันก็เกินไป
ดูมาดูตามมา
แม่งสงสัยไม่ต้องไปเล่นอะไรไม่ดีแน่ๆเลยอะ
<laughs> ใช่
เราไม่น่าไอ้นี่รู้อย่างนี้ค่อยมาตอนเย็นๆนี่ลองลุงว่าเออชนอีก
ใช่ เอา
ไอ้มันตามมาหลายคนเลยมันไปนู่นมันไปนู่น
ไปในเมืองก่อนไปในเมืองก่อนไปขับวนในเมือง
ลุงไม่ต้องพูดเดี๋ยวพา เขาซอกเขาโอเคได้แล้วเราหลบอยู่ตรงนี้ก่อน
เหมือนมีตำรวจอยู่
มันตามเราไม่ทันแล้วใช่ใช่ตำรวจมันจะเห็นเราไง
อ๋อ
แต่หนีคนมันง่ายกว่า
นี่พี่พูดเบาๆนะเนี่ย
แต่ต้องพูดเบาๆลุงถึงพูดเบาๆยังไงลุงยังไงมันไหนมันขับผ่านไปแล้ว มันสาย เขาหลบกว่านี้ได้นะ
โคตรโคตรขยันจังไอ้พวกนู้น
ตรงนี้มันมีถนนไงเราต้องหลบดินหน่อย
แล้วโมไม่บอกเหรอ
โอ้มันไม่ว่ามันไม่ว่า
1 hour later.
พี่ฮัลโหลพี่ ไปกันฮัลโหลพี่ไปไหมเนี่ย
รู้นะว่าคิดอะไรอยู่
พี่ไม่เราต้องไอ้นี่ไปด้วยกันพี่ไปพี่แล้วเราเป็นคนดีพี่
<laughs> เขาระแวงเอง
ขับเลยพี่ขับไปเลยผมให้พี่
เองอย่าหัวเราะดิโอ้
ไอ้ สะใจเลย ดูตกใจ
เอา
ใจ
เก่งเพื่อน
เหมือนพี่เขาได้แต่มีความเงียบหรือว่าเขาแค้นแล้ววะอยากเลือดเต็มเหลือเลือดกันนั้น
เอาทำไมเดินได้อ่ะ
ไม่เขาคือเขาลงรถทันอ่ะ
อ๋อ
ไปเอารถคันเล็กดีกว่าพี่คันเล็กสี่ล้อมันไอ้นี่กว่าพี่กลับไปเอาที่เดิมเราจะแกล้งเด็กใหม่
โอ้ โคตรเกรียนเลยเองอ่ะ
อุ้ยต้องแล้วพี่เราแกล้งใครดี เล็กๆไปหาเด็กใหม่ดีกว่าแล้ว
แต่ในหน้าจอพี่มันไม่เห็นนะ ในหน้าจอพี่มันไม่เห็นว่าระเบิดนะเองนี่
เห็นผมเห็นพี่
คนวางอาจจะเห็น
คนวางจะเห็นพี่มันจะไม่ทำให้คนอื่นรู้แล้วมันก็ไอคนที่ขับไอคนที่นั่งไว้งงไปไออะไรวะ รถระเบิดพี่ขับไปเลยเดี๋ยวผมเอารถสี่ล้อดีกว่าคันเล็กๆอะที่มันเป็นรถATV อะผมขับไป หาคนแบบนี้
ถ้าเด็กใหม่อันนั้นไม่รู้แน่นอน
แล้วก็ไปแกล้งเขากัน
ใหม่อันนั้นไม่รู้แน่นอน
เด็กใหม่ไม่รู้เราต้องไปหาเด็กใหม่น้องมานี่มาเดี๋ยวพี่พาไปทำงานได้เงินล้านหนึ่ง <laughs> หลอก
1 hour later.
เราทำอะไรอยู่เนี่ยภารกิจแกล้งคนเนี่ยเอาอะไรเนี่ยเขาเหล็กกันเนี่ย ฮะ เอ้า
ผมไม่รู้ไหม ผมว่าตะกี้เนี่ย ผมอะไปกดโดนกับดัก
โดนตัวเองเจอ
แล้วมันก็ระเบิดเลยช่วยกระทืบผมหน่อยพี่
อะไรอ่ะ
พี่ช่วยกระทืบผมหน่อ
จะแกล้งคนอื่นตัวเองโดนเองจะแกล้งอื่นตัวเองโดนเอง
ยผมโคตรโง่เลย ไม่มือไปกดปิดแผนที่ปุ๊บแล้วเพิ่งรู้ตัวเอ้าไอ้ตรงที่กดปุ่มมันอยู่ใกล้ๆแผนที่
โอ้
แล้วก็ตาย
แล้วไปเกิดไหนเนี่ย
4 นาทีพี่ไอพี่คนนั้นนะช่วยกระทืบผมหน่อยได้ไหม พี่กระทืบผมหน่อยตีนพี่อาจจะแบบว่ามีพลังอ่ะตีนพี่ โอ้จงเกิดซะ ว้าวหมอไม่มาเลย
ตั้ง26คนหมอไปไหนหมด
หมอเขาอาจจะ quest เยอะหมอเขารับพี่ยัง
ก็ไม่รู้อะ
เขารับยังถ้ายังไม่รับเดี๋ยวผมลองเรียกเองก็ได้
พี่เรียกเลยเมื่อกี้ไม่มีใครมา
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับโอเคครับ
อัพโพดไหมครับมีอะไรครับ
ฮะ
อัพโพดไหมครับอัพโพดไหมครับ
อ๋อไม่เอาไม่เอา
อัพโพดไหมอัพโพดไหม
บนสร้างบ้านนะเนาะ
ผมมีโพดผมมีโพดอัพโพดเปล่า
ไม่เอาบนสร้างบ้านเอา
เดี๋ยวตำรวจจะจับผมเสียงอะไรวะ
โอเคครับไปตามคนอื่นดู
ผมไปแล้วพี่ผมลงไปแล้ว ผมจะไปสู่สวรรค์แล้ว
ไปโรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปรับโรงพยาบาลก็ได้
อีกแค่ 1 นาที
ไหนลองขับไปดูดิเผื่อไปได้เผื่อไปได้
งั้นไปเลย ค่อยๆไปพี่ค่อยๆไปไม่ต้องไปเร็วมาก
อ้าว